สวัสดีครับสาระ1000คลิปคลิปนี้เรามาดูคลิกคลิกคลิกร้อยสิบ ไอ นะครับรุ่นแรกนะครับ อของ บี้เดอะสตาร์ present นะครับตอนนั้นขายดีหล่อนะครับคลิกรุ่นนี้ ปัญหาก็คือรถสตาร์ท มาอีกแล้วครับรถสตาร์ทมือไม่ได้สตาร์ทเท้าได้นะครับ เกิดจากอะไร นะครับ ก็เช็ค เซ็นเซอร์ ต่างๆนะครับแล้ว นะครับเช็คแรงอัดอะไรดูสีหัวเทียนนะครับ ก็ปกตินะครับ แต่ทีนี้ว่าจะถอดไปคว้านใหม่นะครับก็เลยดูนะครับ พอถอดน็อตฝาสูบนะครับ ก็เจอ ต้นต่อของปัญหานะครับ นี่ครับ มีแต่รูนะครับอุปกรณ์ไม่มี อุปกรณ์ตัวนี้ปลอกตัวนำใช่ป่ะครับเรียกปลอกตัวนำหรือ อ่าเป็นสลักที่จะไปบังคับ ตัวรถ กำลังอัดนะครับ ตัวรถกำลังอัด เมื่อไม่มีตัวนี้ไปบังคับก็ทำให้ ลูกปืนวันทางเดียววันเวนะครับ ของเพลาลูกเบี้ยวรถกำลังอัดตัวนี้ก็หมุนไป เรื่อยเปื่อยนะครับคิดอยากจะมากดวาล์วไอเสียตอนไหนก็กดก็เลยทำให้เครื่องยนต์ติดยากและก็ปัญหาอื่นๆเยอะแยะตามมานะครับเพราะไม่ใส่ตัวนี้นะครับ ปัญหาน่าจะเกิดหลายมือช่างหลายมือนะครับถอดแล้วไม่ได้ดูหล่นมาจากไหนหาย ก็เลยไม่ใส่นะครับ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนเขาเล็กนะครับ ก็ไปซื้อมานะครับ เค บี บี เก้าศูนย์หนึ่ง รหัสอะไรนะครับ แต่ปรากฏว่า คนละรุ่นนะครับใส่ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับใหญ่ไปเข้ารูไม่ได้ ใส่สลักเข้าไปแล้วมีสปริงนะครับ มีสปริงตัวนี้หนุน สปริงน่าจะใส่กันได้อันนี้รหัสอะไรครับ เค พี เอส ก็คือเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เค พี เอส เก้าร้อยนะครับ ใส่กันได้สปริงนะครับ รุ่นนี้ เค บี บี นี่ครับเสื้อสูบก็เขียนว่า เค บี บี เอ็น ไอ ก็ถูกต้องนะ การใส่กระเดื่องนะครับที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ไอ ดี อักษรภาษาอังกฤษ I Inlet นะครับก็ Inlet E Exhaust ก็ใส่ถูกต้องนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ปัญหาเกิดนะครับ ไหนๆก็ถอดออกมาได้โอกาสแล้วครับ เรามาดูคลิก หนึ่งร้อยสิบ i ในอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ แนะนำหัวฉีดอยู่ตรงนี้นะครับ กระดาษอุดไว้เดี๋ยวฝุ่นลงไปนะครับ ดินหล่นลงไปก็เลยกระดาษอุดไว้ เซ็นเซอร์ อยู่ตรงนี้ก็คือเซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อกับเซ็นเซอร์ จับแรงดันของอากาศนะครับสองตัวอยู่นี่สอง เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ขาวๆตัวนี้ก็คือออกซิเจนเซนเซอร์ จับที่ท่อไอเสียนะครับก่อนไอเสียจะออกผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้ก่อนถ้าหากว่า จับได้ว่า ไอเสียออกมาเยอะนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะส่งข้อมูลไปให้ อี ซี ยู อี ซี ยู บอกว่า เซ็นเซอร์ตัวนี้บอกว่า ไอเสียมลพิษของอากาศ ไอเสียออกมาเยอะเกินอากาศไม่บริสุทธิ์นะครับ คาร์บอนออกมาเยอะนะครับลดการฉีดน้ำมันหน่อยอย่างนี้ครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานแบบนี้ เซ็นเซอร์อีกตัวนี่ครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้คือ จับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ก็มีผล ว่าเครื่องเย็นเครื่องร้อนนะครับสมมติว่าสตาร์ทตอนเช้าเครื่องเย็นนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะสั่งข้อมูลไปว่าตอนนี้อากาศเย็นเครื่องเย็นฉีดน้ำมันเยอะๆก็เคย รถหัวฉีดก็เลยไม่มีสายโช้คนะครับตัวนี้ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ การตั้งวาล์วนะครับ ที่ เฟือง timing เฟืองโซ่ราวลิ้นนี่ครับก็จะมี mark เป็นขีดเห็นไหมครับ อยู่ใต้เลขหนึ่งนะครับข้างล่างข้างบนข้างล่างให้ตั้งได้และนาบเดียวกับฝาสูบนะครับเส้นตรงแบบนี้นะครับ ก็คือ แต่ว่า ต้องมาดู mark ที่ mark เนี่ยรุ่นนี้ดูตรงไหนครับดูตรง ดูตรงนี้นะครับ ถอดหม้อน้ำออกเลยนะครับถอดหม้อน้ำออกมาอย่างนี้เพื่อ จะได้มองเห็นหมุนใบพัดพัดลมนะครับ หมุนพัดลม แล้วท่านก็จะมองเห็น mark T เห็นไหมครับ mark F อ่า อ่า ออกแบบมาดูยากมากนะครับ mark F mark T อ่า mark T ให้ตรง ไอ้นี่ครับแหลมๆเนี่ย mark ที่เตือนตัวตัวเครื่องยนต์นะครับนี่คือ ให้ mark T ที่ล้อแม่เหล็ก ตรงตรงนี้นะครับ ก็คือลูกสูบขึ้นสุดนะครับแล้วก็ mark ตัวนี้ต้องตรงแบบนี้นะครับระนาบ ด้วยถึงจะตั้งวาล์วในจังหวะอัด ถูกต้องนะครับ แล้วก็เช็ค กระเดื่องนะครับ inlet exhaust ให้ถูกต้องด้วยเพราะว่าบ่ามันไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่เคยดูคลิปเก่าดูนะครับ ท่านที่ติดตามนะครับ มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวเจอตัวแล้วจะรีวิวอีกรอบก็คือ รถสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ เกิดจาก เซ็นเซอร์ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ มีปัญหา สั่ง ปล่อยข้อมูลไปให้กล่องผิด สตาร์ทมือไม่ได้สตาร์ทเท้าติดนะครับเครื่องเร่งปกตินะครับ เอาไว้เจอตัวนะครับรู้สึกจะเป็นสกูปปี้ไอนะครับ เจอปัญหาเดี๋ยวติดตามนะครับผมก็จะรีวิวให้ท่านดูนะครับว่าเราจะหลอก อี ซี ยู ยังไงนะครับ อี ซี ยู เข้าใจผิดนะครับ ฉีดน้ำมันน้อยก็เลยติดยากไม่ติดเลยนะครับ สตาร์ทมือ ก็มีนะครับนี่คืออทุกอย่างมีข้อผิดพลาดได้นะครับถึงแม้จะออกแบบมาอย่างดีนะครับ คันนี้ก็คงใส่ สลักตัวนี้ก็ ทำให้ลูกเบี้ยวทำงานไอเสียไม่ใช่จะ กด วาล์วสเปะสปะนะครับถ้าไม่มีตัวนี้มันก็จะกดมั่วนะครับ ไอเสียเปิดมั่วว่างั้นเถอะ แทนที่จะเป็นจังหวะอัดก็ ไอเสียเปิดซะเหมือนกับวาล์วรั่วนะครับรถเหมือนกับรถวาล์วรั่ว ก็จะออกอาการนะครับ เร่งเองมั่ง นะครับเร่งเอง บางคันวิ่งชนรั้วเลยนะครับผู้หญิงขับนะครับ น่าจะเกิดจากความผิดพลาดตรงนี้ส่วนมากนะครับวาล์วรั่วนะครับเหมือนวาล์วรั่วนะครับถ้า กลไกตรงนี้ไม่ใส่มานะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับปัญหาที่เจอหลายๆคันเนี่ยคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ รุ่นแรกนะครับรถเครื่องเร่งเองนะครับ ทีนี้เราจะมาถอดดูอย่างนี้มันก็ มันต้องคุยกันนะครับ เนี่ยมาถอดอย่างนี้การที่จะโอเวอร์ฮอลเครื่องถอดแยกอย่างนี้เลยนะครับ ให้ทำงานง่ายนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องยากที่จะตรวจเช็คนะครับ เพราะว่าด้วยปัจจัยเรื่องค่าใช้จ่ายของลูกตัวลูกค้าเองนะครับความไม่เข้าใจนะครับผมไว้เนื้อเชื่อใจช่างนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามคอมเมนต์นะครับสาระพันคลิป Transformer คงจะมีคลิปต่อไป มีปัญหาอย่างนี้ก็อธิบายให้เข้าใจกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้คง ใส่ตัวนี้เข้าไปก็คงจะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งไม่มีปัญหาอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สวัสดีครับ